PharmaFac Academic Center, a total solution for better life.
สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องที่น่าสนใจมากนะคะ คือการเปลี่ยนไอเดียทางชีววิทยาสังเคราะห์ หรือ SynBio เนี่ย ให้มันกลายเป็นธุรกิจจริง ๆ ขึ้นมา
ครับผมเหมือนกับว่าเราลองสวมบทเป็นเอ่อผู้ประกอบการหรือวิศวกรผู้ก่อตั้งเลยนะ
ใช่ค่ะ จากแนวคิดในแลบสู่การทำโปรเจกต์จริง ๆ มีผลิตภัณฑ์ต้นแบบ มีแผนธุรกิจอะไรแบบนี้เลย
ครับ ซึ่งเนื้อหาที่เราจะคุยกันวันนี้ก็เหมือนเอาบทสุดท้ายของหลักสูตรมาขยายความกันเลยครับ ตั้งแต่หาไอเดียพิสูจน์ตลาด วางแผน
ทรัพย์สินทางปัญญา
ใช่ครับ แล้วก็ไปจนถึงการนำเสนอแผนต่อนักลงทุนจำลองเลย
โห ครบวงจรเลยนะคะ งั้นเป้าหมายวันนี้คือ เราจะมาทำความเข้าใจขั้นตอนสำคัญสำคัญ ที่จะผลักดันนวัตกรรม SynBio จากแค่แนวคิด ไปสู่ธุรกิจที่มีเอ่อศักยภาพจริง
ประมาณนั้นเลยครับผม
ๆ งั้นเริ่มกันเลยไหมคะ จุดแรกเลย การหาไอเดีย เหมือนจะมีสองทางหลักๆ ใช่ไหมคะ
ครับผม ทางแรกคือที่เรียกว่าเทคโนโลยี push อะครับ
คือเริ่มจากเทคโนโลยีที่เรามี
ใช่ครับ เช่นแบบว่าเราดัดแปลงยีสต์ให้มันทนร้อนได้ ทีนี้ก็มาคิดว่า เอ๊ะ จะเอาไปแก้ปัญหาอะไรได้บ้าง
อ๋อ เข้าใจค่ะ แล้วอีกทางล่ะคะ
อีกทางก็ตรงกันข้ามกันเลย คือ Market Pull อันนี้เริ่มจากปัญหาใหญ่ ๆ ในตลาดก่อน
เช่น
เช่น ปัญหามลพิษไมโครพลาสติกที่คุยกันเยอะๆ เราก็คิดว่า เอ๊ะ ไซโอไบโอจะช่วยสร้างพลาสติกที่มันย่อยสลายได้มาทดแทนได้ไหม
อ๋อ เริ่มจากปัญหาแล้วค่อยหาเทคโนโลยีมาตอบโจทย์
ใช่ครับ แล้วก็มีเอ่อเกร็ดเล็ก ๆ น้อย ๆ นะครับว่าช่วงแรกๆอ่ะอาจจะลองมองหาตลาดเฉพาะกลุ่ม หรือ niche market ก่อน
ที่มูลค่าสูงๆหน่อย
ครับผม อย่างพวกส่วนผสมเครื่องสำอาง หรือเอนไซม์พิเศษสำหรับอุตสาหกรรมยาอะไรแบบนี้ ดีกว่าไปแข่งในตลาดใหญ่ราคาถูก อย่างเชื้อเพลิงชีวภาพทันที
อืม ก็น่าจะช่วยลดความเสี่ยงช่วงแรก ๆ ได้ดีนะคะ
ใช่เลยครับ
แต่ทีนี้ไม่ว่าไอเดียจะมาจากทางไหน ขั้นตอนที่แบบสำคัญมาก ๆ เลย คือการพิสูจน์ตลาดหรือ Market Validation ใช่ไหมคะ
สำคัญที่สุดเลยครับ อันนี้เพราะว่าไอเดียจะดีแค่ไหนก็ตามนะ ถ้าไม่มีคนยอมจ่ายเงิน หรือปัญหามันไม่ได้ใหญ่พอจริงๆ
ก็ไปต่อยาก
ก็ไปต่อยากครับ สิ่งที่ต้องทำคือตั้งสมมุติฐานขึ้นมาก่อน
สมมุติฐานเช่น
เช่น เราเชื่อว่าเอ่อบริษัทเสื้อผ้าแฟชั่นเนี่ย เขาต้องการเส้นใยโปรตีนคล้ายๆใยแมงมุม แล้วก็ยินดีจ่ายแพงกว่า cotton สัก สามสิบเปอร์เซ็นต์เพื่อความยั่งยืนอะไรแบบเนี้ยครับ
อ๋อค่ะ แล้วเราจะพิสูจน์สมมุติฐานนี้ยังไงคะ โดยเฉพาะกับผลิตภัณฑ์ SynBio ที่มันอาจจะยังเอ่อจับต้องไม่ได้ หรือต้องใช้เวลาพัฒนานานมาก
หัวใจหลักเลยนะ คือเขาเรียกว่า get out of the building อะครับ
ออกไปนอกตึก หมายถึงออกไปคุยกับลูกค้าจริง ๆ เลย
ใช่ครับ ต้องเป็นลูกค้าเป้าหมายจริง ๆ นะ ไม่ใช่เอ่อเพื่อนหรือครอบครัวนะครับ อันนี้สำคัญ
อ๋อค่ะ ต้องคุยเยอะไหมคะ
ตั้งเป้าคุยสัก ยี่สิบถึงสามสิบ รายกำลังดีครับ โดยเน้นการเรียนรู้นะ ไม่ใช่ไปขายของ
เรียนรู้
เรียนรู้ว่าเขามีปัญหาจริงไหม เจ็บปวดกับมันแค่ไหน พยายามแก้ยังไงอยู่อ้าง
อ๋อ เพื่อหาหลักฐานว่าปัญหามันมีอยู่จริง
ถูกต้องครับ เพราะวงจรพัฒนา SynBio มันนานนะ การเดินผิดทางมันเปลืองทั้งเงินทั้งเวลามากกว่าทำซอฟต์แวร์เยอะเลยครับ
เข้าใจเลยค่ะ พอเรามั่นใจแล้วว่าโอเค มีคนรอซื้อของที่เราจะสร้างแน่ ๆ ก็ถึงเวลาสร้างเรื่องราวของบริษัท หรือก็คือแผนธุรกิจ
ใช่ครับ business plan เนี่ยมันคือแผนที่นำทาง ต้องเล่าเรื่องให้เป็นระบบ
มีองค์ประกอบสำคัญอะไรบ้างคะ
ก็จะมีเอ่อบทสรุปผู้บริหาร อันนี้สำคัญสุดเลยนะ ต้องดึงดูดให้อ่านต่อ
ค่ะ
แล้วก็ปัญหาที่เราแก้คืออะไร ทางออกของเราคืออะไร โอกาสทางการตลาดเป็นยังไง
โอกาสทางการตลาดนี่ต้องดูละเอียดแค่ไหนคะ
ต้องมองทั้งภาพรวมตลาดทั้งหมดที่เราเล่นได้หรือ TAM แล้วก็ส่วนที่เราเข้าถึงได้จริงหรือ SAM แล้วก็ส่วนที่เราจะเจาะเป็นกลุ่มแรกหรือ SOM
อืม ละเอียดเหมือนกันนะคะ
ครับ แล้วก็ต้องอธิบายเรื่องเทคโนโลยี ผลิตภัณฑ์ว่าทำงานยังไง แล้วก็มีแผนพัฒนาไปสู่มาตรฐานการผลิตที่ดีอย่าง GMP ด้วย
GMP หรือ Good Manufacturing Practice ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ รวมถึงแผนรับมือความท้าทายอย่างเช่น การขยายขนาดการผลิตจากแลบไปโรงงานเนี่ย จะรักษาคุณภาพให้คงที่ได้อย่างไง
อันนี้น่าจะยากน่าดู
ท้าทายครับ แล้วก็เรื่องทีมผู้ก่อตั้ง กลยุทธ์การตลาด แผนการเงิน
แผนการเงินนี่รวมอะไรบ้างคะ นอกจากค่า อาร์ แอนด์ ดี
ต้องรวมค่าใช้จ่ายลงทุนใหญ่ ๆ ครับ พวกเครื่องจักร โรงงานที่เรียกว่า CAPEX หรือ Capital Expenditures แล้วก็ค่าใช้จ่ายเพื่อให้ได้มาตรฐาน GMP ต่างๆ
ค่ะ
สุดท้ายที่ขาดไม่ได้เลยคือ the ask
The ask
คือบอกไปเลยว่าต้องการเงินทุนเท่าไหร่ แล้วจะเอาไปทำอะไรให้สำเร็จในกี่เดือน เช่น ต้องการ หกสิบ ล้านบาท เพื่อสร้างโรงงานนำร่องผลิตต้นแบบให้ได้ สิบ กิโลกรัม ภายในเอ่อยี่สิบสี่ เดือนเป็นต้นครับ
ชัดเจนมากค่ะ พอมีแผนธุรกิจแล้วอีกสิ่งที่สำคัญมาก ๆสำหรับสตาร์ทอัพสายนี้ ก็คือทรัพย์สินทางปัญญาหรือ IP
ใช่เลยครับ IP นี่อาจจะเป็นสินทรัพย์ที่มีค่าที่สุดเลยนะ ดึงดูดนักลงทุน ป้องกันคู่แข่ง
มีประเภทไหนบ้างคะที่เกี่ยวข้องกับ SynBio
หลักๆ ก็มี สอง แบบครับ คือสิทธิบัตรหรือ patents อันนี้คุ้มครองการประดิษฐ์ สิ่งมีชีวิตดัดแปลงพันธุกรรม กระบวนการผลิตใหม่ ผลิตภัณฑ์ใหม่ คุ้มครอง ยี่สิบ ปี
ค่ะ และอีกแบบคือ
อีกแบบคือความลับทางการค้าหรือ trade secrets ครับ พวกสูตรอาหารเลี้ยงเชื้อ เงื่อนไขการหมักพิเศษ อะไรที่มันจดสิทธิบัตรยากหรือเราไม่อยากเปิดเผย
อันนี้ไม่มีหมดอายุ
ไม่มีครับ ตราบใดที่ยังเป็นความลับอยู่ แต่ก็เสี่ยงรั่วไหลนะ เหมือนสูตรโค้กนั่นแหละครับ
เคยมีกรณีรั่วไหลไหมคะ
ก็เคยมีข่าวแบบพนักงานโพสต์รูปในแลบแล้วติดข้อมูลสำคัญไปโดยไม่รู้ตัว อะไรแบบนี้ก็มีครับ ต้องระวังมาก
โห น่ากลัวเหมือนกัน แสดงว่ามีกฎเหล็กสำคัญเลยคือ
ๆ จดสิทธิบัตรก่อนตีพิมพ์เสมอครับ Patent before you publish อันนี้สำคัญที่สุด การเปิดเผยข้อมูลสำคัญก่อนยื่นจดสิทธิบัตรนี้คือ เสียสิทธิ์ทันทีเลย
โห ต้องจำขึ้นใจเลยนะคะเนี่ย พอเรามีครบทั้งไอเดียแผนธุรกิจ ไอ พี ก็มาถึงขั้นตอนสุดท้ายคือการนำเสนอหรือ pitching
ใช่ครับ การ pitching คือการแสดงเรื่องราวทั้งหมดของเราให้น่าสนใจ น่าเชื่อถือในเวลาสั้น ๆ
เหมือนการเล่าเรื่องใน สาม นาทีที่เคยได้ยินมาใช่ไหมคะ
ประมาณนั้นครับ อาจจะมีโครงสร้างคร่าวๆนะครับ เช่น เริ่มจาก hook ดึงความสนใจด้วยสถิติที่มันน่าตกใจสัก สิบห้า วินาที
ค่ะ
ตามด้วยปัญหาคืออะไร และทางออกของเราคืออะไร อันนี้สัก หกสิบ วินาที
แล้วก็ต้องบอกว่าทำไมต้องเป็นเรา ทำไมต้องตอนนี้
ถูกต้องครับ Why us? Why now? โชว์จุดแข็งทีม จังหวะเวลาอีกสัก หกสิบ วินาที
ปิดท้ายด้วย The Ask
ใช่ครับ The Ask บอกชัดๆ ต้องการเงินเท่าไหร่ เอาไปทำอะไรให้สำเร็จอีกสัก สี่สิบห้า วินาที
ลองนึกภาพตามนะคะ เปิดมาว่ากว่าจะได้ส่วนผสมครีม หนึ่ง โลต้องใช้พืชหายาก สิบ ตัน
ครับ น่าสนใจเลย
แล้วบอกว่าแต่เราใช้ยีสต์ที่เราพัฒนาผลิตได้ใน เจ็ด วัน ต้นทุนต่ำกว่า
อือหือ
แล้วก็ปิดท้าย เราต้องการเงิน หกสิบ ล้าน ขยายการผลิต ส่งตัวอย่างให้แบรนด์ใหญ่ ๆ ที่รออยู่ภายใน สิบแปด เดือน
ฟังดูทรงพลังขึ้นเยอะเลยครับ เห็นไหมครับว่ามันคือการเล่าเรื่อง
จริงด้วยค่ะ จะเห็นว่าเส้นทางจากห้องแลบสู่ตลาดของซินไบโอเนี่ย ต้องผสมผสานทั้งวิทยาศาสตร์ที่ลึกซึ้ง กับความเข้าใจธุรกิจจริง ๆ
ครับ ต้องลงมือทำพิสูจน์ตลาด วางแผนรอบคอบ แล้วก็ปกป้องนวัตกรรมของเราด้วย
เป็นเส้นทางที่ท้าทาย แต่ก็น่าตื่นเต้นมาก ๆ เลยค่ะ สุดท้ายนี้อยากชวนคิดต่อนิดนึงค่ะว่า ถึงแม้จะเตรียมตัวมาดีมาก ๆ ตามขั้นตอนเหล่านี้แล้ว มีของแล้ว มีเงินรอบแรกแล้ว อะไรอาจจะเป็นเอ่อความท้าทายที่ไม่คาดฝันลำดับถัดไปที่รอผู้ประกอบการซินไบโออยู่อีกค่ะ
อืมคำถามน่าคิดมากครับ อาจจะเป็นปัญหาตอนขยายสเกลการผลิตหรือเปล่า ให้มันคงที่ หรืออาจจะเป็นกฎระเบียบใหม่ๆ ที่ออกมาแบบไม่คาดฝัน
หรือกระแสสังคม การรับรู้ของคนทั่วไป
ก็เป็นไปได้หมดเลยครับ เป็นเรื่องที่ต้องเจอและแก้ปัญหากันต่อไปในสนามจริงครับ
น่าสนใจจริง ๆ ค่ะ ต้องคอยติดตามกันต่อไปนะคะ